สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 6 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า มัดรวม 3 นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจ้า ก่อนจะไปรับชมของวันที่ 6 นะคะ เรามาดูของวันที่ 5 กันก่อนจ้า ผลของวันที่ 5 นะคะ แอดให้เด่น 8 เด่น 1 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 9 นะคะ วิ่งรูด พิเศษออก 999 นะคะ เข้าชุดรอง 9 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะ 99 หลุดจ้า ล่าง 27 27 ไม่มีนะคะ เราให้ 37 ออก 27 นะคะ หลุดจ้ะ พิเศษเข้าเฉพาะวิ่งรูดบนนะคะ ส่วนปกตินะคะออก 061 เข้าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ 1 ค่ะ เข้า 61 ตัวที่เน้นให้นะคะ ชุดกันจ้า ล่าง 66 66 นี้หลุดนะคะ VIP 045 045 หลุดค่ะเพื่อนๆจ๋าของเรามี 3494 นะคะ ล่าง 41 เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ 1 ค่ะ ชุดเด่นนะคะ ส่วน 41 หลุดค่ะ เราให้ 71 81 31 นะคะ ออก 41 ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนะคะ เข้าชุดเด่น 1 นะคะ ชุดรอง 9 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะเข้า 61 นะคะ ชุดกันปกตินะคะบนค่ะ มาตามต่อของวันที่ 6 กันเลยจ้า ฮานอยวันนี้นะคะ ของวันที่ 6 วันที่ 6 เดือน 9 2564 นะคะ มัดรวม 3 นอย วันนี้แอดให้เด่น 3 เด่น 9 เด่น 2 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 7 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 9 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 2 กับ 9 ก็ลองเอาตัวอื่นนะคะ เนี่ย เอา 3 หรือว่า 7 1 ก็ได้ค่ะ ไปวิ่งไปรูดหรือว่าไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ 3 9 2 6 8 7 8 1 1 6 2 3 8 3 และก็ 53 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชุดกันนะคะก็จะมี 88 13 63 79 แล้วก็ 37 นะคะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี 39 26 87 16 23 83 นะคะ ชุดกันก็จะมี 13 กับ 63 นะคะ แล้วก็ 79 37 นะคะ 88 นี่คือเลขธูปนะคะ เพื่อนๆจะแอดก็มาวางไว้ให้เนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เพื่อนๆจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณ ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ